เฮแบบซามูไร ไวรัลแฟนบอลญี่ปุ่นฉลองชัยเปิดหัวฟุตบอลโลกที่แยกชิบูยะ กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ทันทีสำหรับเหตุการณ์ที่แฟนบอลญี่ปุ่นดีใจกลางห้าแยกชิบูยะหลังจากที่ขุนพลซามูไรพลิกแลงทีมชาติเยอรมนี สองถึงหนึ่ง ในเกมเปิดหัวฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เมื่อวานนี้โดยคลิปดังกล่าวเกิดขึ้นหลังการแข่งขันจบลงแล้วปรากฏว่ามีแฟนบอลญี่ปุ่นจำนวนหนึ่งที่ยืนชมเกมอยู่บริเวณแลนด์มาร์คดังแห่งกรุงโตเกียวรอจังหวะไฟแดงให้รถยนต์หยุดก่อนจะพากันวิ่งไปพบกันที่กลางแยกแล้วดีใจโห่ร้องฉลองสามแต้มสุดล้ำค่าให้ทีมลูกหนังของชาติแม้จะมีผู้คนจำนวนไม่น้อยแต่ก็ไม่มีเหตุวุ่นวายเลยเถิดแต่อย่างใดซึ่งพอสัญญาณไฟจราจรกลับมาเขียวทุกคนก็เดินกลับมาที่ฟุตบาทเพื่อให้รถยนต์วิ่งได้ตามปกติโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยควบคุมสถานการณ์พอเป็นพิธีเท่านั้นสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติญี่ปุ่นจะลงสนามพบกับทีมชาติคอสตาริกาวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พอ ย เวลาประเทศไทย สิบเจ็ดนาฬิกา